ได้เป็นช่างไม้รถเนี่ย
ไป วัดมึงติงคิงลองไปนั่น อัดจาระบีใส่ไป เอาลองมึงดู ลองติงคิงมึงดูมันเป็นได มันเอียดอาดบ่
เรียบร้อย เอาใส่ถุงยางไว้
มันดังเอียดอาดบ่
ห่อไว้ดีๆ ไม่ว่าจะตอม
บ่ได้เหยียด
เอาไว้ที่
ฮะ
บ่ได้เหยียดเบิ่งคักกว่านั้น
เอาลองมึงดู ลองมึงดู
แบบใดเฮ็ดไว้มันจังสิบ่แมงวันบ่เจาะ พุ่นถุงยาง
มันก็ตามนั่น 10 กว่าบาท
ปลาแดก ปลาแดกเอาไว้ ห่อถุงยางไว้
ไปเชื่อมมาแล้วครับเมื่อวานนี้
เอาไว้เทียมปลาแดกอะ
แกนหูไฮดรอลิกขาดนะครับ แกนหูสลักตรงนี้ครับ
เอาปลาถุงยางไว้
สลักอาร์มนะครับ ขาด ไปเชื่อมมาค่ำนะครับ ก็เอามาประกอบใส่นะครับ ค่อนข้างที่จะใส่ยากอยู่
นั่นมันเพียงนี่ปลาแดกอะ
เพราะว่าช่างเชื่อมเนี่ย น่าจะไม่ได้ฉากเท่าไหร่ครับ ผมดูแล้ว น่าจะไม่แบบ ไม่ได้ศูนย์เท่าไหร่นะครับ ก็เลยมันจะมีอาการเอียงบิดนิดนึงนะครับ
ถุงยางนะ ถุงยาง
เพราะว่าจากการเอาใส่นี่มันค่อนข้างเอาใส่ยากหน่อยนะครับ บังคับค้อนปอนด์นะครับ บังคับตีเข้าไป ทีนี้มันก็เลยทำให้มันขาดนะครับ มันขัด เดี๋ยวลองให้สารวัตรยืดแข้งยืดขาดู
พยายามบอกให้คุณขึ้นเลย รู้เลยบอก
ไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่านะครับ น่าจะโอเคอยู่ครับ แต่ว่ามันจะทนแค่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันดู สิได้โดนปานใด ค่อยถ้าเบิ่งกันครับ ถ้ามันเชื่อมไม่อยู่ยังไงก็ ถ้ามันขาดอีกเนี่ย
โอเค โอเคเนาะ ถือว่าแม่นเจ็บแน่กับบ่อยาก แต่ว่าถือว่าบ่มีเสียง แนวบอกดีว่าตอนเราเสียบเราบ่เอาให้เข้า
อ่ะ ไปรถไปเก็บก่อน ไป ไป เอารถเขามาทำงาน
เออ ค่อย
เอา เดี๋ยวถอย
บ่ไฟจะโดนบ่เกิดไฟนะ
เข้าไปเก็บที่เดิม
เกิดไฟ
เอาไหมเอารถมึงออกด้วยวัดไอ้อ้ำ เอานี่ออกด้วย
ใส่ขวดใส่คุกไว้
ครับมาไว้พี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้จานออด นะครับผมลองเอาไป ขึ้นดูครับ ขึ้นแล้วเอามาชั่งดูครับ มีหมูครับพี่น้องมีหมู หาเพื่อนนะครับ คนที่บอกว่ามันต่ำแล้วมันไป ในทางที่มันแบบ บ่อที่มันลงบ่อไม่ได้นั่นผมว่า ถ้ารถพวกนี้ไปได้ครับถ้ารถหกล้อไปได้ผมก็ไปได้นะ ครับผม ถ้ารถหกล้อนี่ไปได้ครับผมว่าผมไปได้ ยกเว้นแต่ทางมันจะ เสี่ยงนะครับผมทางมันเสี่ยงเนี่ยผมไม่กล้าบรรทุกรถแมคโครนะครับผ่านไปแน่นอน แล้วผมก็แน่ใจครับว่าพวกที่รถ ล้อสูงๆล้อใหญ่ๆยางพันยางพันร้อยนะครับถ้ามันทางเสี่ยงต่อการติดลมเนี่ย ผมว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะเอารถไปเสี่ยงนะครับ ลากรถผ่านจุดนั้นนะครับ อันตรายเขาก็ไม่กล้าไปเหมือนกัน รถพอยี่เกณฑ์กับมาบัดเนี่ย อะ อะ เออ ทีมงานของเรา ก็วิ่ง2 คันครับ <laughs> ไอ้หลงเขายังไม่มาเอาครับก็ <laughs> หลุดมัดจำไปแล้วแหละ ถือว่าหลุดมัดจำก็แล้วกันครับ เพราะนัดไปแล้วเขาไม่มาเอานะ นัดแล้วเขาไม่มาเอาก็ถือว่าหลุดมัดจำครับ อ๋อเติมน้ำมันครับ สารวัตรเติมน้ำมัน ดินค่อนข้างที่จะแห้งครับแห้งมากเลย เชื่อมตรงนี้ครับเมื่อวานเนี่ย นี่เลยครับตรงนี้เลย เห็นรอยเชื่อมไหม กล้องดีไหม <laughs> เชื่อมตรงคอครับมันขาด ถ้ามันไม่นั่นมันก็จะลาวนะครับลาวก็ ขาดเหมือนเดิม เอา ติดตามชมครับว่าวันนี้จานออสจะมาไหม นะครับ ถ้าจานออสมาเราจะเอาเจ้าซีรีส์7นะครับไปใส่ดูนะครับเจ้าส้มโค ไปใส่ส้มโคแล้วก็ออกมาชั่งดูครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ มีพี่น้อง FC ถามกันมาไม่แต่งแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆนะสีหัวนี่ก็จะทำอยู่นะครับผมจะทำอยู่ อันนี้เขาทาสี เขาทำสีรองพื้นมาให้เรานะครับเขายังไม่ได้ทำสีจริงนะครับนี่ เป็นสีกันสนิมนะครับ เวลาที่เราไปทำสีจริงเราก็ต้อง ทำความสะอาดแล้วก็ทำสีจริงอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเอาสีนี้เลยก็ได้นะ ขาดมันเนี่ย แต่ว่าหัวนี่จะทำสี สีใดดีวะพี่น้อง ยังคิดไม่ออกครับแต่ตอนนี้ใช้อย่างนี้ไปก่อน สำนีกับเบิร์ดไลท์แล้วพี่น้องงบเบิร์ดไลท์แล้ว ตกไป งบตอนนี้ใช้งบประมาณอยู่ เป็นล้านแล้วครับผม เป็นล้านแล้วล่ะ ล้านนิดๆแล้วครับเลยล้านนิดๆแล้วล่ะ ถ้าจะรวมกันหมดเลยนะครับ เลยล้านนิดๆแล้วล่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ผมว่าผมจะใช้ยางไซส์นี้เลยครับ ลองดูก่อนนะ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ยางไซส์นี้นะครับผมจะ สั่งใหม่นะครับ สองคู่หน้าเนี่ย คู่หน้านี่ครับ สี่เส้นเนี่ย เพราะว่าผมเคยเห็นยางใหม่อยู่ครับ ยางใหม่ที่มันเป็น ยางใหม่เลยครับยางใหม่ที่เป็นยางไทยนี่เบอร์นี้ขอบนี้ครับมีขายอยู่ครับ ผมเห็นเขาวิ่งมา ส่งรถ ตัดอ้อยนะครับ ได้ถ่ายรีวิวให้ดูอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะ เราไม่ได้รีบร้อนอะไรครับไม่ได้รีบเร่งอะไร ให้ได้ทะเบียนมาก่อนครับได้ทะเบียนมาก่อนทำก่อนเดี๋ยวค่อย คิดหาวิธีทำอีกนะครับ ตอนนี้ก็ บรรทุกไปก่อนนะครับใช้ไปก่อน ทากระจกนี่ก็ มันก็ไม่เนียบเหมือนของมันนะครับแต่ว่ามันก็พอใช้ได้นะครับ เห็ดทรงผิดยังมาพี่น้อง น่าสิเอา อีกทรงหนึ่งครับ อีกทรงหนึ่ง หรือว่าจะเปลี่ยนขาใหม่ ซื้อขามาใหม่ เอาโอเคครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าอาจารย์ออสจะมาไหมวันนี้ครับ ถ้าอาจารย์ออสมาเราก็จะได้ดูกัน ดูเจ้าซีรีส์7กันครับ ซีรีส์7บรรทุก น้องส้มโคไปชั่งนะครับ มันแรงนะครับสดใสนี่ ไม่ได้เร่งเครื่องแรงนะ เครื่องนี่ไม่ได้เร่งแรงเลย จะแห้งมาแห้งแล้วพี่น้องจนว่า ไอ้กระบอกขาดหมดแล้ว <laughs> แห้งมาแห้งก็ได้จนกระบอกขาดหมดแล้วครับ เดินเครื่องเบาๆครับทำงานนี่ น้ำมันนี่ ประหยัดโคตรๆครับ3ถังนี่ก็คือทำทั้งวันไม่หมดครับคันนี้ครับ3ถังเนี่ยครับ3ถังไอ้ ถัง นี่เราเนี่ยเร่งเครื่องประมาณนี้แหละ ถามว่าได้งานไหม เร่งแค่นี้แต่ว่ามันความเร็วเท่ากับบางคันที่เร่งแบบจำๆเลยครับ ผมบอกได้แค่นั้นเลยครับ เนี่ย เราไม่ได้เดินเครื่องแรงเราเดินเครื่องเบาๆแต่ว่าสามารถทำงานได้เร็วเท่ากับ บางคันที่เร่งสุดนะครับเร่งจำๆเลย รอบจนสุดเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามชมคลิปหน้ามีสวัสดีครับ